แฟน Coreball Cafe ครับ คืนนี้ฮะสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษได้คิวลงสนามสักทีนะฮะ เจอกับหมูน้อยอย่างอันดอร่าครับ5ทุ่มที่วิลล่าพาร์คในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ กลุ่ม K กลุ่มนี้นะอังกฤษเล่นไป 3 นัดมี 9 แต้มนำโด่งนะฮะแอลเบเนีย 4 นัดมี 5 แต้ม เซอร์เบีย 2 นัดมี 4 แต้ม ลัตเวีย 3 นัดมี 4 แต้ม อันดอร่า 4 นัดยังไม่มีแต้ม สถานการณ์แบบนี้นะครับก็ง่ายๆแล้วฮะ อังกฤษจะไม่ได้แชมป์กลุ่มถ้าเกิดว่าแพ้เซอร์เบีย 2 นัด ก็กับแอลเบเนีย ลัตเวีย และอันดอร่ายังไงก็ชนะหมดอยู่แล้วนะฮะ ขณะที่เซอร์เบียมีไปสะดุดกับแอลเบเนียมานัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอังกฤษได้เปรียบเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งสภาพทีมน้าแมวเคยพูดถึงไปทีแล้วนะฮะอดัมวอลตันมิดฟิลด์ ของคริสตัลพาเลซนะเจ็บก็ถอนตัวไปละเขาก็เรียกรูเบนลอฟตัสชีกนะฮะจากเอซีมิลานมา ก็เป็นการกลับมาติดทีมชาติครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะฮะติดครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2018 อีกคนที่หลุดไปก็คือจอห์นสโตนนะฮะเจ็บนะถอนตัวไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้เรียกใครมาเพิ่ม ส่วนนักเตะที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะก็คือเชสสเปนซ์ แบ็กสารพัดประโยชน์ของท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคนเดียวของสเปอร์ที่ติดทีมชาติอังกฤษนะฮะและเอเลียตแอนเดอร์สันครับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ โดยมีแฮร์รี่เคนครับเป็นกัปตันทีมเล่นทีมชาติมา100กว่านัดละนัดนี้จะเป็นนัดที่ 108 นะฮะ ซึ่งอังกฤษนะฮะนี่คือการคาดการณ์ว่าอังกฤษจะลงสนามชุดนี้นะครับในระบบ 4-2-3-1 ครับโทมัสทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูนะครับแผง back four ครับติโน่ลิฟลาเมนโตนะครับเอสลีคอนซาแดนเบิร์นแล้วก็เชสสเปนส์จอร์แดนเฮนสันกับเดแคนไลท์ครับยืนมิดฟิลด์คู่กลาง ตัวข้อทำมีโนนี่มาดูเอเก้นะครับมอร์แกนโรเจอร์สมาคัสแรดฟอร์ดและแฮร์รี่เคนจะเป็นหน้าเป้านะฮะ ทีนี้นักข่าวก็เลยไปถามโทมัสทูเคิลฮะว่ากรณีของเมสันกรีนวูดนี่จะเอายังไง จะเรียกกลับมาติดทีมชาติไหมฮะซึ่งทูเคิลบอกยืนยันนะฮะว่าเขาไม่ได้ติดต่อกองหน้ากรีนวูดคนนี้นะฮะอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อายุ 23 แล้ว เล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์นะฮะ ก็เขาเพิ่งจะติดทีมชาติอังกฤษไปนัดเดียวในฐานะตัวสำรองเมื่อปี 2020 ในช่วงโควิดจำได้ไหมฮะ ตอนนั้นฝ่าฝืนมาตรการโควิด หนีไปเที่ยวกับฟิลโฟเดนนะฮะก็เลยถูกส่งตัวกลับ แล้วฟิลโฟเดนก็อนาคตไปไกลกว่ากรีนวูดก็มาเจอเรื่องแมนยูเรื่องโหเรื่องแฟนเรื่องอะไรอีกวุ่นวายเลยครับ ดีไม่ติดคุกติดตารางเอา แล้วก็ไม่ได้เล่นให้แมนยูก่อนจะไปเล่นให้มักซีนะฮะฤดูกาลที่แล้วยิงไป 21 ประตูฤดูกาลนี้ลีกเอิงเล่นไป 3 นัดยิงไป 1 ประตูทำอีก 2 แอสซิสต์ก็เลยมีการพูดถึงว่ากรีนวูดสมควรกลับมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่หรือเปล่า ซึ่งทูเคิลยืนยันแล้วว่าไม่นะฮะแบบนี้สตีฟแมคคาเรนนะคงจะยิ้มออกเพราะว่าแมคคาเรนเนี่ยตอนนี้คุมทีมชาติจาเมกาอยู่นะฮะเมื่อกรีนวูดลงเล่นให้อังกฤษชุดใหญ่แค่นัดเดียวไม่ถึง 3 นัด ในขณะที่อายุยังไม่ถึง 21 ปี ก็เข้ากฎนะว่าสามารถจะไปเล่นให้ทีมชาติจาเมกาได้ นะก็ทรงนี้ก็คงจะเล่นให้ทีมชาติจาเมกานะครับสำหรับกรีนวูดก็เคลียร์กันไปละซึ่งอังกฤษนี่ในยุคทูเคิลยิงไม่เยอะนะยิงแอลเบเนีย 2-0 ลัตเวีย 3-0 อันดอร่า 1-0 อุ่นเครื่องกับเซเนกัลยังแพ้เลย 1-3 วันนี้ต้องยิง 5 ลูกเพื่อกระโดดข้ามไม้กั้นนะนั่นแม่ว่ายากนะมองว่าอังกฤษชนะ 3 ประตูกำลังสวย 3-0 นะฮะคงไม่ถึง 5 ลูกนะส่วนอีก 2 ทีมนะทัศนะในเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปแม่มองว่าโปรตุเกสดีกว่าบานเลยฮะจะชนะอาร์เมเนีย 3 ประตูขึ้นไปนำมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดเปโดเนโตบูโน่แฟร์นันเบร์นาโดซิวาพวกนี้นะฮะส่วนไอร์แลนด์กับฮังการีครับไอร์แลนด์เล่นที่ดับลินนะก็เอาไอร์แลนด์มาได้เปรียบนะแม่มองว่าฮังการีแข็งกว่าฮะนำมาโดยโดมินิกโซบอสไซฮังการีจะไม่แพ้เพราะฉะนั้นวันนี้ฟุตบอลทีมชาตินะแมวเลือกไปที่อันดอร่า โปรตุเกสและทีมชาติฮังการีครับผม